ไปเฮ็ดงานมาเจ๊เดือนบอกฮ้อน เปิดพัดลมเวินเวินอยู่พี่น้องเดี๋ยวตามนนทิยามาตามเจ๊เดือนเดี๋ยวสิให้เบิ่งงวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของเจ๊เดือนนะคะเลขวิ่งเลขแลนให้แปดกับเก้าบ่เข้านะคะมาเข้าอันใดเพิ่นให้ข้างล่างศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดให้วิ่งศูนย์ล่างเลขออกศูนย์ห้าบนตรงๆนะคะ เลขออกข้างบนนะคะ ขอผิดพลาดคือให้ล่างออกบนนะคะ
ที่หลังเราต้องซื้อทั้งบนทั้งล่าง
เออซื้อ เอ้า คันคนซื้อเลขเป็นก็บ่ต้องซื้อทั้งบนทั้งล่างตั่วเนาะ
อ่า อย่า
อืม
แต่นี่บ่เคยซื้อบ่เคยซื้อเดะล่างก็ซื้อก็คือบนล่างเลยเดะ
อย่าสิไปคักแน่คักหลายเนาะ
คือได้ยินเจ๊เดือนว่ามื้อเลขออกเจ๊เดือนฝันคักฝันแหน่ได้บักหลายบ่คะ
อืม ฝันเขาเจ้ามื้อหวย หวยสิออกอะนะ
ค่ะ
เออ
ผู้ใดมาบอก
ฝันว่าไปทำบุญ
ค่ะ
ไปทำบุญนั่น ไปทำบุญอยู่วัดบ้านคำมะแก้วแหม หลวงจารย์แหนบนั่นแหม
จ้า
ไปทำบุญแล้วบัดนี้ก็เลยว่า อั่น แม่ มีแม่หญิงเลยเอาซองขาวมาให้ เอา เอาเงินใส่ซองแหน่ว่าซั้นว่า
จ้า
ปกติเราทำบุญเราสิถวายสังฆทานเราต้องมีซองขาวแม่นบ่ เออบัดนี้เพิ่นเลยเอาซองให้เราใส่
แม่น
เพิ่นเลยบอกว่า อั่น ใส่เท่าใด 6,500ว่าซั้นเลาว่า
อืม
6,500 เราจำ เราฝันเราสิจำบ่ค่อยได้เดะ เราตื่นขึ้นมาป๊าด บัดนี้มากระซิบใส่หูเราอีกเดะ 6,500ว่าซั้นแม่หญิงอะ
อื
แม่หญิงมากระซิบใส่หูเรา
ม
เราตื่นขึ้นมามื้อนั้นป๊าด เพิ่นมาบอกเลขบ่วะ
จ้า
เรา
ฝันฝันมื้อเลขออกเลยบ่
เออ มื้อสมมุติว่ามื้อ มื้อ มื้อแลงนี่ มื้ออื่นนี่เลขสิออก เราฝันยามมื้อคืนแหม
จ้า
ยามมื้อเช้าเราก็มา มาเราก็เลยมาซื้อ
อืม
ซื้อ 05 ซื้อนำยายนั่น 650 50คูณ50 0550 ก็ได้
อื ม
แล้วซื้อบ่อิ่มไปซื้ออีก 605 นำหมู่อีก
อื
50คูณ50 แล้วโทรไปซื้อบ้านคำมะแก้วอีก
ม คันแม่น
บ้านคำ
คันแม่นเจ๊เดือนซื้อโต๊ดไอ้หกหกกลับเลยสิได้ตรงตรงเลย
เนาะซื้อก็หกกลับได้ตรงเลยเนาะอืม
โอ๊ย
ว่าแต่ว่าเลขออก 650 โอ้
อันคลิปนั้นที่เจ้าว่าเจ้าฝันว่าศูนย์ให้พระเนาะ เพิ่นก็ว่าเราตีบ่ถูกเพิ่นยังมาเข้าฝันใหม่เนาะอืม
แม่น แม่น ศูนย์ให้พระเนี่ย เรา ตัว ตัวตีว่าจั่งใด
08อ่า 08พระมีสามองค์บ่ 083 073แล้วพากันตีเนาะ
อา แม่น เราศูนย์ มีแต่ว่าเราศูนย์แหมเออศูนย์ว่าเตรียมของใส่บาตรพระบ่เอารับบาตรเราแหม
07 08 เนาะพากันตี
แม่นบ่
มันไปต่อกันกับคลิปน้อง
เออ
น้องโฟนเนาะน้องโฟนบอกเลข50เนาะ
เออ เออ บัดนี้เราก็เลยว่าพระอิหยังคือบ่รับบาตร
อืม
บัดยามมื้อคืนมาเราก็เลยฝันอีกบัดนี้
อืมเพิ่นย้านบ่ได้เนาะตีบ่ถูกป๊าดเพิ่นคือดีคักแท้
เพิ่นย้านบ่ได้มาย้ำอืม เออ เพิ่นก็มาย้ำให้เราอีกว่าป๊าด แต่ผู้ลางคนเนาะสิได้ตรงตรงเลยเนาะ
อืมงวดนี้ฝันไป
อืม งวดนี้บ่
จ้า
งวดนี้ฝันแล้ว ฝันมื้อสาม สาม สามมื้อมันหวย หวยออกอะนะ
จ้าหวยออกได้สามมื้อเจ้ฝันเลย
เออ ฝัน ฝันว่าไปอาบน้ำ ว่าอยู่เรือนว่าสิไป
จ้า
สิไปสิไสนี่ดอก ก็เลยบอกพ่อว่าเบิ่งเรือนเด้อสิไป ไปแล้วไปอ่าว อ่าวสายแม่ผัวอาตี๋แม่มารับ
ค่ะๆ
ขี่รถไปนำกันหรือว่าไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำคือไปอาบอยู่เทิงเป็นเรือนคนสองชั้น ชี้ ชี้ก็เลยย่างลงมา อาบเสร็จอาบแบบสะอาดสะอื้นเว้าแล้วก็ขนลุกคือขนลุกจั่งซี้วะ
อื ม มันสิเข้าแล้วเลข
เอออาบแล้วย่างลงมาเห็นช้าง เห็นช้างโตอยู่ข้างข้างล่างแหม
จ้า
เราย่างลงมาทางบนที่อาบน้ำแล้วเราอาบสะอาดเลยย่างลงมาเห็นช้างอยู่ข้างล่าง เหลียวไปเห็นเลข18แดงจึ่งครึ่ง
ว้ายจั่งใดสิซื้อได้ข้อยมาขนคิงลุกแท้บาดนี้
18แดงจึ่งครึ่งอยู่ข้างช้าง
918เลยแหล้วเนาะเจ้าเจ้าตีคือข้อยตีบ่
เออนั่นแหล้ว ก็ตีคือโตตีแล้วเราซื้อ18เราสิไปซื้อไว้อยู่
ซื้อไสไผสิขายให้เจ้า
บ้านเรามี ต้องซื้อก่อนเขาถึง
สิบแปดมันอั้นตั้งแต่มื้อเลขออกที่แรก
บ่อั้นอยู่นี่อยู่นี่บ่อั้นบ้านเราเพราะว่า
บ่
บ่
บ่ได้ได้อยู่เราสิไปซื้อไว้อยู่ 200
ได้เยอะแม่นบ่
เออเราสิไปซื้อไว้ แต่ว่าเขาก็มีงบของเขาเดะคันอั้นก็คือเขาจ่ายครึ่งเดียว
อืมเขาเจ้าบ่ได้ซื้อเกินเงิน
อืม
เออ เขาบ่ได้ใช้เกินเงินแหม แต่เราต้องซื้อก่อน
บ่บ่เกินงบเขา
แม่น เราเห็นโตแดงจึ่งครึ่งจั่งว่าสมมุติว่ามันเข้าอีกเดะโอ้
อยู่อยู่ท้องช้างนี่อยู่ไสเกาะเจ๊
บ่ บ่ได้อยู่ช่องช้างเดะ เราเห็นช้างแต่ว่ามันอยู่ข้างช้างแหม
อยู่ข้างมันบ่
มันสิเป็นอยู่เสาหรือเป็นอิหยังแดงจึ่งครึ่งเลยอะ แดงเลข18นี่แดงจึ่งครึ่งเลยอะ
บ่ได้อยู่โตช้าง
บ่
อยู่เสา
หือ ลงมานี่แล้วเห็นช้าง ช้างตัวบักใหญ่เลยเดะ ช้างตัวบักใหญ่แต่เหลียวเข้าไปเห็นเลข18
อืม
18เห็นแดงจึ่งครึ่ง
เชอรี่เป็นคนที่กินเยอะมาก กินแบบว่าไม่หวัดไม่ไหว กินทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่มาเจอตัวนี้ค่ะ อาหารเสริมคุมน้ำหนักของลานิดานะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ทำให้เชอรี่กินเยอะขนาดนี้ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ลดกระชับทุกสัดส่วนเร่งเผาผลาญ burn ไขมันนะคะ แล้วก็ลดความอยากอาหารด้วยบล็อกแป้งบล็อกไขมันกินอะไรก็ได้ตามความต้องการของเชอรี่แล้ว ตัวนี้นะคะ สั่งซื้อได้ที่ Line แอดเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเชอรี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะ ไปหาซื้อกันดูนะคะ ตัวช่วยสำหรับสายกินห้ามพลาดเลยค่ะ
แต่ว่ามันอยู่ไสบ่รู้แต่ว่ามันเป็น18อยู่ตรงบ่ได้อยู่โตช้างแต่เหลียวไปก็คือเราเหลียวเบิ่งเสาแหมมันก็อยู่ข้างข้างจั่งซี้แหม
อืมเจ้เคย
เออเป็นตัวเลข18แหม
เจ้เคยฝันเห็นเลขเป็นตัวแบบนี้บ่
บ่
งวดนี้งวดแรกแม่นบ่
แม่น งวดแรก
อืม ฝันจำได้เลยแม่นบ่
แม่น จำได้เลยเราแต่
ตั้งแต่เลขออกได้สามมื้อฝันเลย
แม่นฝันเลยจำเลขได้เลย เราก็จำได้ส่ำนั้นแหละ เราว่าป๊าดโธ่
ฝันเวลาเท่าใดนี่คะ
ฝันประมาณสิ ค่อนสิแจ้ง
อื
อืม เราตื่นขึ้นมา
ม
โอ้ เพิ่น เพิ่นสิมาให้แบบบ่บอกบ่เป็นโตเดะบัดนี้ให้เป็นโตเห็นเลย เพิ่นสิบ่บอก
เพิ่นบ่บอกแล้วเพิ่น
ว่างหั้นเพิ่นกระซิบเดะ ว่างหั้นเพิ่นเป็นกระซิบใส่หูว่า
อืมว่าหั้นกระซิบเลย
650
ป๊าด
รู้บ่ เราบอกหมู่เราบักหลายคน แต่หมู่เราซื้อบ่ได้ เลขมันเต็ม
โอ้ เลขสามตัวมันน่าจะขายเดะเนาะ 650 605นี่
มันขายได้แต่ว่ามันสิเอาแต่05หมู่โทรมาเสียดายโพดเสียดายเลย ป๊าด เดือนคือให้เลขตรงคักแท้ว่าซั้นว่า
อืม
ผู้ใดโทรมาเราให้หมด เราบ่ขี้ถี่เดะ แล้วแต่ดวงคน
อืมแม่น เจ้าบ่เคยแพงคันแม่นข้อยสิมาดู๋ติ
บาง บางคนนี่เราให้ เราให้ปุ๊บ เขาบ่ซื้อ มันก็แล้วแต่ดวงเขาแล้วแต่บุญวาสนาเรากับเขามัน่สิตรงกันบ่เราบ่ได้ขี้ถี่
ดวงเขา แม น ดวง ดวงได้สัมพันธ์กันบ่เนาะ
อืมบักนาวไปขายของเด้อลูก อั่น เรา อั่น เรานี่ขอเบียร์นำเขา เรามั่นใจว่าเลขต้องออกตัวนี้
อื
650ซื้อโลด
ม
เราว่าจั่งซี้นะ ผู้ใดนั่งอยู่นี่
โอ๊ยเป็นแนวนี้มื้อเลขออกข้อยต้องโทรสัมภาษณ์เจ้าแล้ว
นั่ง อั่น นั่งอยู่นี่เขาว่าป๊าด ยายทองจน ไอ้เดือนมึงถูกจักบาทว่าซั้นว่า
อืม เพิ่นว่าเพิ่นถามเจ้าอยู่
เออ
แต่ว่าเพิ่นบ่มัก
เอ้าถามเราบอกหมดเดะ เดือนมึงได้ตัวใด650ไปนวดนายก มื้อนั้นนายกเมียนายกโทร
นายกได้หลายปานใดนายก
เมียนายกโทรมาเลาเลยถามเราว่าเดือนตัวใดเลขตัวใด มื้อคืนนี้ข้อยฝันว่าข้อยใส่ซองผ้าป่า650 เรานวดเพิ่นเลาก็เขียนเลย
อืม
เขียนเลยส่งเลยเลาได้เทิงผัวเทิงเมียเลา
อื
เทิงสามตัวเทิงสองตัว
ม ปา
อืม นายกกับเมียเลาก็ได้ นายกเลาบ่ได้ บ่ได้ เราบ่ได้ถามเราเดะ แต่ได้ยินเราคุยกันกับเมียเพิ่น
โอ้เพิ่นเลยออกแอบซื้อ
เพิ่นเลยซื้อเอาเลยเออ
ลักซื้อเลย
เราก็ดังอยู่บ้านประโดดพู้นเดะ เขาว่าเป็นหยังคือบ่บอกในเดือนว่าซั้นว่า
อื ม
เอ้า ก็มื้อเลขออกเพิ่นจั่งบอก ผู้ใดเอิ้นข้อยไปนวดข้อยจั่ง ผู้ใหญ่บ้านมัก คือบ่บอกเอื้อยแหน่นาง ข้อยก็ยังว่าข้อยอยากนวดเจ้า มื้อวันที่หนึ่งเจ้าคือบ่เอิ้นข้อยไปนวด คันเจ้าเอิ้นข้อยไปนวดเจ้าได้เงินแล้ว ข้อยว่า เอ้า พี่มักเลาคือบ่เอิ้นวะมื้อนี้วะ ซุเที่ยเลาสิเอิ้นนะ
อืม อืม
เลาสิเอิ้นเราไปนวด คันเลา คันเลา อั่น เอิ้นเราไปนวดเลาสิได้เงินนำเราเดะ เลขออกตอนนั้น มื้อเลขออกเลาเอิ้นเราไปนวด เราก็บอกเลาซื้อ1551 มันก็ออก15 51มันก็ถูกงวดปีที่แล้ว
สรุปว่างวดนี้ฝันต่องวด18หางเดียว
อืม ตัวเดียว
แต่ว่าถ้าตีเป็นเลขสามตัวเอื้อยตีเป็นเก้าเก้าหนึ่งแปดแม่นบ่สร้างนี่
เก้า แม่น 918แต่ว่า
สร้างนี่เป็นเก้าแม่นบ่บ่ได้เป็นสี่เป็นเจ็ดแม่น
แต่ว่าเบิ่งในทำนายฝันมีสองอยู่เดะ218 918
อืม
218 918เดะ
บ่
เราเบิ่ง เราทำนาย
สรุปว่าเอื้อยสิซื้อเก้าหนึ่งแปดกับสองหนึ่งแปดแม่นบ่
แม่น แต่ว่าเราได้ลอตเตอรี่แล้ว
ได้จักใบ
เลขชุด
ได้ชุดใด
ไอ้สอง
ได้
สองหนึ่งแปด
บ่
อืม เราได้ชุด ชุดหนึ่ง แต่เราเลยแบ่งกัน แบ่งผู้ใหญ่บ้านมักก็แบ่งไอ้น้องอยู่หั้น
เลขจักใบสามใบบ่
เขาขอแบ่งสามใบเขาเลขชุด แต่ส่วนมากเลขชุดสิเข้านะ
สามใบแบ่งผู้ละใบ
แม่นผู้ละใบ ใบละแพงพู้นแหล้วเลขชุดเนาะ
อืม แม่นใบละ
อืม ใบแพงเพราะว่าอืม
ใบละ
อืม
ชุดละบ่แม่นบักสามสี่ร้อยพุ่นติ
บัดนี้เลขอาจารย์เลามา เลาส่งมาให้ อาจารย์เลาก็ส่งมาให้ตั้งแต่มื้อพู้นล่ะ เลขอาจารย์เลานี่สิวิ่งสาม
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง